Reaction ภาพ fan art murder drone ของแต่ละภาพแล้วภาพแต่ละภาพไม่โคตรเกย์เลย
ขอบอกไว้ก่อน
ภาพนี้ก็เอ่อใช้ได้อยู่นะ ก็ให้ประมาณสักสิบเต็มสิบเลย เพราะว่าภาพดูสวยดีแล้วก็ภาพต่อไป โอ้ภาพนี้ก็ดูน่ารักดีนะ แต่ก็ให้ไปเลยสิบเต็มสิบเพราะว่า มันน่ารักดีอะแล้วก็ภาพต่อไป ภาพนี้ก็น่ารักเหมือนกันเลยให้สิบเต็มสิบน่ารักเหมือนกันเลย เออเออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว อืม แปลกๆนะเนี่ย ไงก็ อืม ก็เอาตามตรงนะภาพนี้ก็ ผมก็นะ ให้สิบเต็มสิบอะเพราะว่าเออภาพนี้ก็ดูใช้ได้นะ ฮึมอีกรูปหนึ่งนะเนี่ย ภาพต่อไป ภาพนี้เหรอ ก็พอใช้ได้อยู่ก็ให้สิบเต็ม ไอ้เชี่ยนั่นมันอะไรวะ ภาพต่อไป
What the hell? Oh my God, no way. Yeah, yeah.
โอ้พระเจ้ามึงช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยมึงดูแต่ละรูปดิ โอ้เชี่ยดูแต่ละรูปดิไอ้เดี๋ยวใครแม่งเปิดเพลงอะไรวะ
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติกาล
โอ้เหี้ยเหี้ยภาพต่อไปเหี้ย เอาละภาพแต่ละภาพเนี่ยผมจะบอกให้ว่า ไอ้ภาพแต่ละภาพเนี่ยถ่ายเลย สิบเต็มสิบภาพแต่ละภาพนะแม่งโคตร ก็จบกันไปแล้วสำหรับการ reaction ภาพ fan art murder drone ของแต่ละรูปทุกคนคิดไงภาพ fan art ของ murder drone บ้าง แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็ ใครที่กด subscribe และกดไลค์ กับคลิปนี้ คุณนั้นเป็น sigma อย่างเต็มตัวแล้ว